มาอีกแล้วกับคลิปการเปิดแพ็คราคาแพงของ FIFA ยี่สิบสอง นะครับ นี่ก็เป็น Hybrid League ผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็แพ็คที่ได้ Hybrid League ก็จะได้เป็น Rare Mega Pack แพ็ค ห้าหมื่นห้าพัน เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือภาคนี้มี แปดสิบสาม บวกการันตีด้วย เพราะฉะนั้นเราจะไปเปิดกันครับ ก็มันจะมีแพ็คน้ำจิ้มหน่อยนะ แบบว่าแพ็คแถมมาจากไอ้ไอ้ล็อตแรกอะนะ มันจะมีพามิก พามิกเนี่ยก็เปิดล่อไปก่อนแล้วกันนะ ไม่น่าได้อะไรตัวดีครับ พามิก ไม่น่าได้ตัวดีครับนะ น่าเป็นตัวกาก โอ้ ก็พอ น่าจะพอได้นะ คูรูเชฟสกี้ ไม่รู้ราคามีหรือเปล่า แต่ว่าน่าจะไม่แพงมากอะไร น่าจะแค่พอไม่แพงมากอะ ไม่น่าแพงมาก ผมมีซ้ำด้วยนะ แล้วก็โอ้มีอันโตนิโอ เดี๋ยวค่อยไปว่ากันว่ามันจะขายได้ไหมนะครับ มันก็เป็นตัวที่คนชอบใช้ต้นภาคอยู่ไอไฮไลท์มันอยู่แพ็คนี้ครับนะ ไฮไลท์มันอยู่แพ็คนี้ Mega Rare Pack ไอ Rare Mega Pack นะครับ เหมือนเดิมนะ มี สามสิบ ชิ้นผสมระหว่าง consumable กับผู้เล่น โดยในแพ็คนั้นจะ including หนึ่งคนที่เป็น แปดสิบสาม บวกแน่นอน confirm โดย อี เอ นะครับ ก็ถือว่าแพ็คดูดีขึ้นกว่าเดิม เรามาดูกันว่า รอบนี้ผมจะเปิดได้แจ่มแค่ไหน Walk จะเอาหรือเปล่า ไป Let's go เฮ้ย walk out อิมโมบิเล่แน่นอนนะครับ แผ่นหลังแบบนี้พลัง แปดสิบเจ็ด นะครับ บอกแล้ว ไอ้ quest นี้มัน walk ประจำ แต่ผมขอของแถมได้ไหม walk out ก็เอามาก่อน แม้ว่าจะยังไงก็ตาม แปลว่ามีสิทธิ์ได้ตัวดีข้างในอีก อิมโมบิเล่พลังดูดีนะเนี่ย แล้วภาคนี้เหมือนจะหม่งได้ด้วย พลังดูดีนะเนี่ย วิ่งเร็วนะเนี่ย ขอดูไส้ใน ว่าข้างในมีตัวอะไรอีก ขอดูไส้ในหน่อย สปาร์ต้า อาตู อาเซอร์บี้ อุ้ยผมได้แปดสามเป็นลืมเลยครับ ได้แปดสามลืมเลย มี โอ้โห อิมโมบิเล่นี่ stat โอ้ดูดี ดู ดูดีเลยอ่ะ ดูดีเลยอ่ะ แล้วเท้าก็ดี ผมว่ามันน่าจะเก่งกว่าวาร์ดี้ผมอีกนะเนี่ย ผมใช้วาร์ดี้อยู่แต่โหโอ้ สูงด้วย work rate ดีด้วย ราคาเท่าไหร่อ่ะ มันดูน่าจะมีราคาอยู่มั้ง ก็เท่าๆวาร์ดี้ใช่ปะเฮ้ย น่าลองใช้อยู่ครับ น่าลองใช้อยู่ ส่วนตัวอื่นก็เรือเกลือนะ ผมว่าไม่น่าไหว สปาร์ต้าจะช้ากว่าอิโมบิเล่อีกนะครับ ข้างหลังมีของแถมมาไม่รู้นะครับ ขอไปดูหน่อย อ่ามี อ่า ไม่รู้แพงเปล่านะเดี๋ยวค่อยว่ากัน ก็มีเสื้อเซาท์แฮมป์ตันเสื้ออะไรผมก็ขายทิ้งก่อนนะไอ้พวกผู้จัดการลีกอะไรเงี้ย นะ มีอีริกเซนด้วยมีเรกูลอนด้วยตามนี้ทุกคนสำหรับการรีวิว mega pack rare เดี๋ยวมีเปิดให้ดูอีกเรื่อยๆนะครับสำหรับ YouTube ผมขอกลับไปคุยกับพี่น้องในไลฟ์ก่อน